ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ช่อง Teerek Channel นะครับ ก็มาพบกันอีกแล้วนะฮะ วันนี้มีข่าวดีนะฮะก็ ทางรัฐนะครับได้ ทำการ โครงการ คนละครึ่งนะครับ วันนี้เงินเข้าแล้วนะฮะ 1,500 บาท ไม่รู้ว่าทราบกันหรือยังนะครับ คนที่ไม่ทราบก็เตรียมทำตามนี้ดูเลยนะครับ คนที่มีแอปเป๋าตังอยู่แล้วนะครับ ก็ไปทำการ อัปเดต โปรแกรมอัปเดตแอปนะฮะ ไปที่ Play Store นะครับ Google Play นะฮะ ก็พิมพ์ เป๋าตังนะครับ พิมพ์เป๋าตังแล้วก็ ด้านขวานะครับ ปุ่มสีเขียว จะขึ้นว่าอัปเดต นะครับ ก็กดอัปเดตนะครับ รอจนครบ 100% แล้วก็ทำการติดตั้งโปรแกรม ติดตั้งแอปจนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จะขึ้นคำว่าเปิดนะครับสีเขียวแบบนี้นะครับ ก็ เมื่อทำการลงแอปเสร็จเรียบร้อยนะครับ อัปเดตเรียบร้อยก็ทำการออกจาก Play Store ไปได้เลยนะครับ ก็ไปเข้าที่เป๋าตังเช็คดูนะครับว่าเงินเข้าหรือยัง พอเข้ามาหน้านี้ปั๊บก็ทำการยืนยันรหัสนะครับ เสร็จแล้วก็จะมาหน้านี้นะครับ ก็เข้าที่หน้าหลัก สีฟ้าๆนี่นะครับ กดเข้าไป นะก่อนหน้านี้จะมีขึ้นว่ากดให้เรากดถัดไปถัดไปนะครับ กดจนครบนะครับ ก็จะเข้าหน้านี้นะ แล้วก็กดที่สีส้มนะครับ ใช้สิทธิ์ นี่เห็นไหมครับ คนที่ได้สิทธิ์ก็จะมีเงินเข้านะครับ สิทธิคนละครึ่งคงเหลือ 1,500 บาท นะ ก็สามารถเริ่มใช้ได้แล้วนะครับ วันนี้ก็สามารถเติมเงินได้ ใช้ได้เลยนะฮะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อ แจ้งเตือน นะครับ คลิปใหม่ๆ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Teerek Channel นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ